เรายังไม่รู้เลยว่าจะมีฝรั่งหัวใสทำได้ขนาดนี้อ่ะ
อืม
ก็คือเอา format เอาฟอร์มของเนี่ยไปชงให้ฝรั่งกินอ่ะแล้วมันอร่อยอ่ะ
อืม
มันอร่อยจริงคิดดูคนที่ก้าวล้ำคนแรกนะที่คือสแตนลีย์ใช่ไหมจากที่เราดู story มา
ใช่ครับผม
แกมองเห็นแล้วอ่ะแต่ฝรั่งคนอื่นมันยังมองไม่เห็นอ่ะแล้วสุดท้ายมันมาที่อิตาสบันอ่ะแกมองเห็นแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นอ่ะแล้วสิ่งนั้นมันคือมันเกิดการกระแทกที่รุนแรงมากอ่ะมันคือความยิ่งใหญ่ของหนัง5สีนะแต่ว่าคนไทยเนี่ยบางทีเราก็เหนื่อยนะเราก็ไม่อยากไป
ครับผม
anti คนไทยนี่จะ anti เขาเลยมีกลุ่มที่ anti เลยแบบ
โอ้ครับผม
สมัยก่อนว่าอะไรมันลอก <laughs> มันก๊อปมันทำห่วย ไม่ได้ดูจริงอ่ะพอมาดูจริงมันสนุกเขามีจักรวาลของเขาเขามีกลุ่มแฟนของเขากลุ่มแฟนเขาบางคนเขาอาจจะไม่ได้มาดูsupersentai
อืมครับผม
ด้วยนะ
ครับผม
เขาก็ดูเขาก็มีเป็นจักรวาลปออาจจะเคยได้ใกล้ชิดเนาะมันคือความยิ่งใหญ่ของหนังขบวนการ5สีนะมันสามารถ อลังการขนาดนั้นมันเป็นกระแสระดับโลกอะระดับ CNN ระดับ คนทั้งทวีปเลยนะไม่ใช่แค่อเมริกาไปประเทศอื่นเขาก็นั้นแล้วมันลามตอนนี้มันคือฝังอยู่ในคนกลุ่มหนึ่งอะแล้วก็มีการทุกวันนี้จะสร้างสรรค์เนี่ยเดี๋ยวต่อไปโปรเจกต์ต่อไปเป็น Netflix ดูแล